สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเบิงสุขุมสุคนเด้อจ้า วันนี้สาวนอมมาขายเครื่องของคือเก่าอะไรพี่น้อง
มื้อนี้ก็วัด
วันนี้มีหมู่อะไรพี่น้องสาวล่าเพิ่นขายกบทอดกล้วยเบิ่งไปนำกันเลยเด้อจ้า
วัด
น้องแม่กินยัง นี่พี่น้องขนมทอด
เบิดมื้อละตุกละว่าร้านน้ำมัน ตุกหนึงบ่หากเบิดนี่เวลา
ใหญ่นะ
ตุกใหญ่นะจักลิตรจักลิตรนะ
ห้าลิตร
ห้าลิตร
ทอดขนม
โอ้ตัวนี้
มาเด้อซื้อซอยสาวล่าเด้อ สาวนอมละเฮ็ดอยู่พูนสาวนอมบ่ทอดอยู่พูน ของสาวนอมละมีมักโมเด้อพี่น้องสาวนอมลงมักโม แบบเพิ่นเอามาให้ขายก่อนนะนะพี่น้องแล้วเอาเงินให้เพิ่นนำหลัง บ่มีเงินซื้อสดจ้าเพิ่นเลยให้ว่าเอามาขายใครค่อยมาค่อยขายก่อนก็ได้ แล้วก็เสียเงินให้ลงนำหลังพอละ อ่ะ อันนั้นพายก็จะเอาเบิ่งว่ามันแดงบ่แดงนะพี่น้อง สนอมลงรถหนึ่งพี่น้อง รถกระบะหนึ่ง เบิดนี่สนอมซื้อ หกพันบาทเด้อจ้าเป็นเงินไทยหกพันบาท รวมเมื่อเป็นหกพันบาทนะนะพี่น้อง ล้านปลาย ล้านแปดเงินเป็นเงินไทยละหกพันบาท ขนมขายบกุย่างเด้อจ้า อันไหนที่เป็นเงินสนอมขายหมดเลยจ้า ขายเหมือนเดิมจ้าพ่อแม่พี่น้องปิ้งไก่ โฟกัสสิคะลูก เพิ่นบ่อยากโฟกัสปานใดกล้องปิ้งไก่อยากเบิดแล้วพี่น้อง โฟกัสใส่จอกใส่กรอกให้ฉันหน่อย เออ ลูกชิ้น จามหมึก หมึกหมึก จามปักเหงือกควายมีวันนี้มีเมนูใหม่ค่ะหมูปิ้ง หมูปิ้งจ้า มาตรงนี้ก็คือ ไส้กรอก มาตรงนี้ก็คือหน่อไม้เผา เอาไปแกงเอาไปสุก ส้มผักจ้าส้มผักกาดดอง มาตรงนี้ก็คือลูกแตงกวา มักนาดจ้าขายทุกอย่าง มาตรงนี้ก็คือลูกแตงโมเราเองเยอะๆจังเลย ลูกใหญ่เนี่ยสาวนอมขาย สี่สิบบาทจ้า ใหญ่ๆนี่สี่สิบบาทนู่นๆตัวนั้นยังใหญ่พี่น้อง สี่สิบบาท มีติบข้าว น้อมเป็นถุงเด้อพี่น้องถุงละ ยี่สิบบาทหมักโม สนอมใส่เป็นถุงถุงละยี่สิบ ขายหน้าร้านบ้านแคมทาง ขายเครื่องขายของ ขอโทษขออภัยเด้อน้องลุงเด้อ ขอโทษขออภัยไอ้โอนใหญ่เด้อที่บ่ได้ไปร่วมงานน้องลุง ค่ะไอ้โอนเอ้ย น้องบีมก็ใหญ่แล้วพี่น้องเพิ่นอยากขี้ดื้อ แม่แล่เพิ่นก็เริ่มเฒ่าแล้วเพิ่นเอาบ่อยากอยู่แล้วน้องบีม คันแม่นสาวนอมไปก็บ่มีคนเอาน้องบีมบ่คือตะกี้เพิ่นยังน้อยหั้นนะแม่แล่เพิ่นเอาได้ ช่วงนี้เพิ่นใหญ่แล้ว ก็เลยเอายากน้องบีม คนก็เรื่องเร่งลังมังลังมาซื้อหันซื้อนี่นำสาวนอม ขายทุกอย่างพี่น้องเป็นเงินละขายเบิด ถ้าบ่หาก็อดตาย คันหาก็บ่อดคันหาก็อดตายพี่น้องเอ้ยเราก็ต้องหา หาทุกสิ่งหาทุกอย่าง หาทุกสิ่งหาทุกอย่าง หาเพื่อเลี้ยงครอบครัวตัวเองหาจุนเจือครอบครัวตัวเอง พี่น้อง
สวัสดีพี่นะ
ย่ำให้แม่แลกกันนะพี่น้อง <laughs> ฝนตกไงนี่
เมื่อย ขายดีหลายพี่น้องเอ้ยเมื่อย
ฝนทะตก
หายใจแจ๊บๆอยู่จ้ะพี่น้องยังเท่านี้แหละ เบิด ขางมาเรื่อยๆพี่น้องเลย
เอาใส่ถุงเอามาได้ไหม
เอาให้แล้วนะแม่
รถแก้วเลยบอกมา
มาเจ้าเลยบอก ปิ้งไก่กันยังเท่านี้แหละขางตึมๆอยู่เลยพอ โอ้ชุโยนไหลแฮก หลานชายคนหมักโมอยู่พวกพี่น้อง โหเพ่งแท้นะ
เปียกไปเลยนะคะ
โอ้
มาสิมาขับ
พักมาขาย
พักเสีย
ทำไส้
เบิร์ด ทะลุ
เป็นการบัตร
สมพักก็ขายได้สี่ถุงพี่น้องยังห้าถุง คันเมื่อวานนี้จ้าพอดีเซ ผลมาอีกแล้วจ้าสาวน้องก็ขายเครื่องกำลังดีผลมาฝนกันนะ
มาในตั้งนาไปมันเขา
แม่แรกกูเครื่องหน้าผมพี่น้อง แม่แม่แรกขายดีตอนช่วงหนึ่งอะเนาะบ่ทัน <laughs> สองคนแม่ลูกจนหัวปั้น อันนี้ก็คือมักโม่เลยจ้ามักโม่ก็ได้ขายดีอยู่จ้ามื้อนี้ ติบข้าวงาม
จอมันเข้ามาบ่ได้มันจะอาหัวก็นี่ วางไปเลย
มาเลยค่ะ เอาจะขามันยืนสมานก็พอเลยแม่ ต่อมันขายาว
มันเป่งแค่นี้มันนุ่มได้ดินี่ เป่งแค่นี้ เย็นนี่
โอ้ยโอ้ยนายแตกซ้ำ พยามันดำหน่อย
เป็นคนเรียนเรือนเก่าพอดีแล้ว
เบิดเลยเนาะ <laughs> โอ้ย มักแตกนี่ก็ได้ขายเนาะแม่เนาะพอได้ขายดีอยู่เอาน้ำโพสใส่มันซื่นดิ
นี่มาเชิญลูกไปเช่า บอก
ฮะ
แล้วก็
จามยัง
ไปเฮ็ดไปเฮ็ด
เอาเอาจามยังเอาจามยัง จามใส่ก็ พริกพริกพริกสบายดีค่อยแน่
สบายดีพี่น้อง ถ้าอ้ายเด้อสะ
เอาจักพัน
เอาสิบสองไม้มันบอก
โห สิบสองไม้กับเซาสี่พัน
สองบาท
สิบสองพันดี
เอามาข้างอีกยัง เอาฮอนดอกตื้มมายัง
สิบสองพัน
ข่าวบอกว่าจากความ
พี่ไปไปซื้อดีมอผู้
กูไม่แน่
โอ้ยเจ้าซื้อ
โอ้มันซื้อหลายเถื่อละ ซื้อแล้วตื้อไม่เอาแน่
เอ
เอานี่เอาให้เข้าซะนี่เอานี่เอานี่ตื้มซะนี่
อโหอันสองพันพนหา
เฮ้ยตื้มให้มัน
ขอบใจค่อยนะแม่
ขอบใจเลยจ้ะ
ใจเด้อ
มาเดี๋ยวขอบใจเด้อสาวน้องพาเซ
ใจเด้อสาวน้องฟ้าแซ่
ดอยขอบใจคือกัน
ไอ้ไอ้นุ่นดีบอกต้องน้อง
เดี๋ยวไอ้
สำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปก่อนเลยจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ซองสาวน้องพาเซไปจ้าเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวน้องเลยจ้าพี่ป้าประกาศขอโทษขออภัยหลายๆแล้วก็ขอโทษไอ้อ้นใหญ่เลยจ้าที่ไม่ได้ไปร่วมงานมันเกิดน้องรุ้งค่าแล้วก็นึ่งมาก็ค่าลูกลูกค่าเนี่ยหลายชุด คือเฮาอยู่นี่ล่ะป้าก็อยู่ในคอกไงพี่น้องนี่นี่น้องบีมมาข้าบ้านน้องบ่เป็น อืมขังไว้ในคอกกับขายเครื่องก็ไม่แล่ ในป้าไว้ในคอกน้องชายเอามันดื้อแห้งเข้าไปก็บ่ได้ อันสองมากอะเพิ่นก็ฮู้อยู่เฮามีภาระไอ้โอนหั้นนะเพิ่นก็ฮู้อยู่เฮาก็ส่งข้อความบอกเพิ่นให้กำลังใจเพิ่นหั้นนะก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเด้อที่บ่ได้ไปก็ขอโทษขออภัยหลายคน เอฟ ซี ถามสนอมว่าทำไมไม่ไปวันเกิดน้องลุงหรอหั้นนะสนอมบ่ได้ไปเด้อจ้า ขอบพระคุณหลายเด้อจ้าบ๊ายบายสบายดีพบกันคลิปต่อไปเด้อจ้าว่าเส้นหยังแน่